สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะก็จะเป็นช่วงของการ PVP นะฮะพอดีมีลีกใหม่นะฮะเป็นลีกไฟฟ้านะฮะก็จะกำหนดให้ใช้เฉพาะโปเกมอนที่มีธาตุไฟฟ้านะครับแล้วก็แบน รู้สึกว่าแบนสตันฟิตอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้แบนอะไรนะครับอ่ะมาดูตัวที่ผมใช้กันเลยดีกว่านะฮะไม่ พูดพร่ำทำเพลงนี่ฮะ Minun ครับผมเป็นโปเกมอนไฟฟ้าล้วนนะฮะ ท่าที่ผมเลือกใช้ครับคือ Quick Attack นะครับ Grass Knot แล้วก็ Discharge นะครับ นี่นะฮะ IV เป็นแบบนี้นะครับ ก็ Quick Attack นะฮะตีเข้าอยู่แล้วนะครับ Grass Knot ก็เอาไว้ใช้เผื่อเจอกับ Lanturn นะครับ Discharge ก็ เผื่อเจอตัวบินนะครับไม่รู้เจอหรือเปล่า นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนึงนะฮะก็คือ Luxray นะครับ นี่นะฮะ Luxray เนี่ยนะฮะตัวนี้พิเศษยังไงนะครับ Luxray ตัวนี้นะครับต้องเป็น ท่าแรกต้องเป็น Hidden Power ดิน นะครับเพราะว่า เราไม่มีท่าดินเลยนะครับโปเกมอนไฟฟ้านะครับจะมีตัวนี้ตัวเดียวก็คือ Luxray นะฮะจะมีท่าแรกเป็นท่า Hidden Power นะฮะแล้วก็เป็นท่าดินซึ่ง หายากนะบอกก่อนเปลี่ยนไม่ได้ด้วยตัวไหนได้ท่า Hidden Power อะไรก็จะเปลี่ยนไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะใช้ท่าชาร์จเป็น Wild Charge แล้วก็ Psychic Fangs นะครับ Wild Charge ก็ใช้แล้ว Defense เรา drop นะ Psychic Fangs ก็ใช้แล้วคู่ต่อสู้ Defense drop นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับแน่นอนฮะ โปเกมอน IV เมื่อกี้ให้ดูแล้วเนาะ IV Lanturn ครับตัวนี้ตัวเก่งของผมเลย นะครับ ก็ใช้ท่า Spark Thunderbolt แล้วก็ Surf นะครับ นะฮะตัวนี้ทุกคนจะเห็นบ่อยๆนะฮะเพราะว่าเป็น IV 0นั่นเองนะฮะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม อ่ะทำกราฟิกไม่ทันนะฮะก็ดูท่าจาก ช่วงแรกไปแล้วเนาะ นะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ฮะ Battle Starting ครับ Master d นี่ฮะ Luxray ครับเจอกับกาเวเลอร์ครับตัวนี้เป็น ตัว Alola Form นะฮะเก่งมากเป็นไฟฟ้าหินนะฮะแต่ว่าถ้าเจอกับ Luxray ที่มีท่าดินแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะวาบเลยนะฮะ นี่ครับแล้วก็ปล่อย Psychic Fangs ไปนะฮะนี่กาเวเลอร์ก็แทบจะไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ rank Ace นะครับกำลังจะไต่ขึ้นไป นะฮะ คือเอาง่ายๆก็คืออยู่ rank 21นะฮะกำลังจะไต่ขึ้นไป rank 22นะฮะก็เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับผมนะ อายุก็มากแล้วครับ นี่ฮะเจอท่า Rock Blast เราก็ต้องกันไว้ก่อนแล้วก็ปล่อยอีกหนึ่งทีก็เรียบร้อยครับผม นะฮะ Luxray ท่าดินต้องหานะฮะต้องหาแล้วก็นี่เจอปล่อยมาเป็นแมงมุมกาเวนทูล่าครับ เราก็ปล่อยไป Psychic Fang ครับ นี่ฮะ เอื้อนี่เรียบร้อยครับแล้วก็ defense เขาก็จะลดด้วยนะฮะ แล้วตัวที่ผมจะเอาไปสู้ต่อไปคือไมนันแล้วเขาเปลี่ยนตัวหนีครับเป็นนี่ฮะ Lanturn นะฮะเสร็จเลยครับเพราะว่า ไมนันของเรามีท่า Grass Knot ครับ นี่ฮะเป็นท่าพืชครับ นี่ฮะน้องไมนันฮะน่ารักแต่โหดน่าดู นี่ไม่หายว่าไปเลยแล้วผมก็เปลี่ยนเอา Lanturn มารับท่าครับผมนี่ไม่รู้ปล่อยท่าอะไรมาเรารับได้หมดครับ เก็บรักษาไมนันไว้นะฮะท่าอะไรเอ่ย โอ้ แบบนี้ค้างไปแล้วครับ นี่ฮะปล่อยท่า Surf มาแล้วก็คือไม่แน่ใจว่าเขา วางเขาเรียกปล่อยจอยนะฮะก็คือทิ้งเกมมันไปเลยแล้วมันจะทำให้เกมค้างแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็จะ สู้ไปเราจะไม่ออกเพราะว่าออกเราจะแพ้ครับ นะฮะก็ตัวที่ผมเล่นก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งนะฮะใครจะลอกก็ได้แต่ว่าตัวที่หายากหน่อยก็จะเป็น Luxray นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยน Luxray เป็นกาเวเลอร์ก็ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะไมนันน่าจะหากันโอ้ถ้าคนเล่นใหม่ก็อาจจะหายากนะ ไมนันนะฮะกับเพาพัสเซิลปะ นะฮะบวกกันลบ นี่ฮะเรียบร้อยนะฮะเอามาดูคนที่2กันดีกว่า นะฮะ ก็เล่นสนุกสนุกครับคือการ PVP ทุกวันเนี่ยนะฮะ5รอบนะครับรอบละ5ก็25ครั้งเนี่ยนะครับจะได้ Stardust เยอะนะครับใครอยากได้ Stardust เยอะก็ต้องหัด PVP นะครับ ได้ของเยอะด้วยนะฮะ rare candy ผมมีเพียบครับ นะฮะมาจาก PVP ล้วนๆเลยฮะฝึกเอาครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายคนเก่งกว่าผมมีเยอะแยะครับบางคนนี่โอ้จำท่านู่นท่านี่ท่านั่นแต่แน่นอนฮะ เราต้องเล่นเพื่อความแตกต่างเพื่อความสนุกแล้วเนี่ยฮะเจออิเล็กโทรดนะฮะ ร่างฮิซุยตัวนี้เก่งนะฮะมีท่าพืชด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นโปเกมอนไฟฟ้าพืชแล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นเอาเปลี่ยนมาทำไมเนี่ย โอ้ยนะฮะเหล็กไฟฟ้าเจอดินไปก็เรียบร้อยดิครับ โอ้โห นะฮะนี่ฮะกันไว้ก่อนนะ Luxray Gyro Ball ครับโดน Luxray หนึ่งดอกก็เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนตัวมาทำไมเพราะคุณเอ้ยแล้วเนี่ยกาเวเลอร์มาอีกก็โดนฮะท่าดินฮะ แล้วก็ปล่อย Psychic Fang ไปนะฮะ เขี้ยวพลังจิตนี่ นะฮะตอนนี้เกราะเขามาแล้วหนึ่งเกราะแล้วเราก็ปล่อยอีกหนึ่งทีครับ Psychic Fang ครับทีนี้ก็จะเป็นลด defense เขาลงไปแล้วทำให้ท่าแรกเราแรงขึ้นครับ นี่ฮะ ไม่กันซะด้วย นะฮะแล้วเขาปล่อยมาต้องกันไว้ก่อนฮะอาจจะเป็นท่า Rock Blast นะครับ นั่นแหละฮะ Rock Blast ครับ แล้วตัวนี้มาปล่อย Psychic Fang Psychic Fang ทันไหมทันไหมทันครับ นะฮะไปลด defense แล้วเดี๋ยวเราจะเอา Minun มา <laughs> เพราะเราไม่มีตัวไปสู้เลย นะฮะเอา Minun ลงมานะครับนี่ฮะ แล้วเขาปล่อยมาระวังนะเขามีท่า Wild Charge ด้วยนะครับไม่ธรรมดานะ Energy Ball ครับ หายไปเกินครึ่งอะ แล้วไปครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยไปเหมือนกันนะฮะเป็น Grass Knot ครับผมนี่ฮะหมุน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 นะฮะสไวนี่ฮะ Great Excellent ปรับเขาให้เอ้าอย่างนี้ก็ชนะดิครับนี่เรียบร้อยเขาปล่อยมานะฮะ ไม่มีเกาะไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยว Lanturn ลงมาเขาก็จะหมดสติไปนะฮะก็ชนะนะครับ โอ้ยปล่อย Wild Charge ซะด้วยไม่นั้นโอ้ยไม่นั้นอะไรนะ Luxray ลงมาอ่ะเรียบร้อยนะครับ ลืมไปว่ายังเหลือ Luxray อยู่ นะฮะ หมาโอ้ยังไม่เป็นไรเหรอ โทษทีเมื่อกี้ นะฮะหันออกหน้าจอไปหยิบยาดม <laughs> พรุ่งนี้มี Community Day นะครับตัวน่าจะใช้งานได้ดีด้วยนะครับ นะฮะก็ไปเก็บด้วยมีทั้งสองร่างนะ เก็บด้วยนะจ๊ะ มาฮะ Finding Opponent ครับค้นหาคู่ต่อสู้ของเรา Battle Starting ครับคู่ต่อสู้มาแล้ว ผู้หญิงครับ อีไต 8นะครับ มาฮะกาเวนทูล่าตัวนี้ไม่ค่อยอยากเจอฮะเก่งจริงๆสำหรับลีกนี้ฮะ มาฮะ Lanturn อันดับหนึ่งนะกาเวนทูล่าก็อยู่ใน top 10ละครับ แล้วเขาปล่อยท่ามานะฮะน่าจะเป็นท่าแมลงฮะท่านั้นจะลด attack ของเราด้วยนะครับ ท่าลัง <laughs> นะฮะเรียบร้อยครับปล่อยไปครับ Psychic Fang ฮะ ไปลด defense เขาลงไปก่อนของเขาก็ลด attack เราฮะ ปราบเขาให้อู้ไม่กันด้วยนี่มั่นใจสุดๆเลยนะ ฮะ อีกทีนึงอีกทีนึงไม่ไหวครับ ผมต้องกันไว้ก่อนนะเพราะผมอยากรู้ว่าตัวที่สองเขาคืออะไรแล้วเอา Luxray นะฮะเข้าสู้อยู่นะฮะ หมดแล้วฮะเกาะผมน้องเขาเหลือเกาะสองเกาะครับน้องอีไต โอ้โหฮะอิเล็กโทรดร่างธรรมดาฮะร่างคันโตฮะ ใส่ Psychic Fang ไปก่อนครับ นั่นแหละฮะอู้ไม่ใช่ร่างคันโตผมดูผิดครับเป็นร่างฮิซุยครับ ก็ใส่ Psychic Fang ไปเรื่อยๆล่ะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยไมนันลงมาฮะ โอ้แล้วเขามีเกาะด้วยนะอู้แล้วเขาไม่ใช้ด้วยแสดงว่าตัวท้ายเขาเด็ดครับ โอ้ยแสดงว่าตัวท้ายเด็ดอย่างเงี้ยตัวท้ายเด็ด แล้วเขาเก็บสะสม Energy ตอนนี้เขาสามารถปล่อย Wild Charge ได้แล้วนะฮะอย่างน้อย2ดอก ดอกที่1ครับ แล้วลงมานี่เจอแน่ๆฮะ เราควรจะปล่อยไมนันลงไปรับท่า Wild Charge ก่อนนะฮะ มอยไม่รู้ว่าอีกตัวเขาคืออะไรนะฮะอีกตัวเขาเป็น Lanturn ละฮาตึมฮะเพราะเขาเรื่องเหลือเกราะ Energy Ball ครับ Lanturn จริงๆครับ แล้วเขาเหลือเกราะ2เกราะแล้วจะเอาอะไรไปสู้เลยอีหนูเอ้ย แล้วเขาก็สะสม Energy ไว้ด้วยนะฮะโอ้ยแพ้แน่นอนนะ <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ฮะเอา Lanturn ลงมาครับ ลงไปไปงั้นแหละนะครับ ยังไงก็แพ้ฮะ <laughs> นะฮะพรุ่งนี้อย่าลืมนะฮะ Community Day ฮะใครอยู่ใกล้ที่ไหนนะครับผมจัดอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น 6 นะฮะ ไปพบเจอทักทายกันได้ฮะแล้วพรุ่งนี้มี PVP แย่งหมวกกันด้วยนะฮะ ไปแล้วฮะปั๊บ สะโอ้โหแล้วเขาก็ไม่ใช้เกาะด้วยนะมั่นสุด นะฮะใช้ Surf อีกรอบดูจะใช้ไหมเกาะ นะฮะรอบนี้ยังไงเราก็แพ้ครับ พรุ่งนี้นะฮะมีคุณเคนตะไปด้วยนะครับใครอยากศึกษาเรื่อง PVP กับ คุณเคนตะนะฮะก็ไปได้นะครับ ตอนนี้เขาเก็บ Energy ไปแล้วเขาปล่อยมานะฮะถ้า Surf อะ อู้กะฆ่าเราเลยครับ Thunderbolt ฮะ โอ้ไม่ทันฮะดูดิฮะเหลือกระตีดหนึ่งฮะ นี่ฮะโอ้โหนี่คำนวณไว้แล้วปะเนี่ย แม่ คือคำนวณไว้แล้วฮะยังไงเขาก็ชนะนะฮะเอามาต่อเลยนะฮะแพ้ไปไม่เสียใจครับ สู้ต่อ นะฮะ Battle Starting ครับ คุณโฟทาโร่ครับ Luxray ฉันเลือกนาย กับเวนทูล่าทำไมเจอบ่อยจังวะ <laughs> ไม่เป็นไร สู้เข้าไป สู้เข้าไปลูก สู้เข้าไป สู้เข้าไปแอะนะฮะปล่อยมาก่อนด้วยนะฮะยังไงก็ต้องกันละครับ เนี่ยฮะมาลด attack ของเราด้วยนะแล้วหนีป่ะไม่หนีด้วย นะฮะพิซซ่าฮัทซื้อ1แถม1ครับอุ้ย ไปโฆษณาให้เขาทำไมวะเนี่ย นี่เนี่ย นะฮะโดนเกาะเข้าไปครับไม่เป็นไรครับ ซื้อครับเพราะว่าผมไม่อยากเจอกาเวนทูล่ากับตัวอื่นฮะตัวนี้พอจะสู้ได้นะฮะแล้วไปเจอกาเวนทูล่ากับ Lanturn นี่ชี้หายไปวอกนะฮะ นะครับมา นี่ attack เราก็แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะ ฮะแต่ว่าเกราะเขาก็แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะเรามาสู้กันด้วยการใช้ท่านี่แหละโอ้ยมาตีอีกทีนึงเปลี่ยนเป็น Minun ครับเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ มาดูว่าตัวอะไรครับตอนนี้เกราะเราไม่เหลือแล้วแล้วเขาเหลือเกราะอยู่ครับโอ้ Lanturn ครับส่ง Lanturn มาได้ไงครับผมแล้วผมก็ใส่ Discharge ไปครับหลอกล่อนะฮะหลอกล่อ นะฮะเราไม่ปล่อยแก๊สนอตครับ อู้แล้วเขาก็ไม่กันครับไม่หลงกลนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยแกสนอตนะครับมาดูว่าเขาจะชะล่าใจไม่กันอีกหรือเปล่าถ้าไม่กันเนี่ยโอกาสชนะเราก็มีสูงนะฮะ เอาตีไปลูกพ่อเก็บ energy ไปเก็บ energy ไปเก็บ energy ไปแล้วก็ปล่อย Discharge ไปอีกรอบหนึ่งครับดูว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่าครับ ใช้เถอะ โอ้ยก็ยังไม่ใช้ครับ พวกคุณเอ้ย อะไรจะขนาดนั้น นะฮะหรือว่ารู้ว่าตัวสุดท้ายเขาเป็น Lanturn วะ เอาตีไป ตีไปของเรายังมี Luxray อยู่ครับ นะฮะจังหวะอย่างนี้นะ Lanturn ลงไปลูกพ่อนะฮะแล้วเขาก็จะมีกาเวนทูล่าใช่ไหมครับเราก็เอ้ยไปกาเวนทูล่าไปแล้วแล้วเขานี่ฮะ กาเวลเลอร์ร่าง ไอ้ร่างไฟฟ้าหินนะครับ ร่างอะไรนะร่างอโลล่านะครับนี่ฮะปล่อยไปครับปล่อยไปแล้วเอานี่ฮะ Luxray ลงมานี่ตัดกำลัง แล้วเขาปล่อยท่ามานะฮะเป็นท่า Rock Blast แล้วพอดีนะฮะเรากลับลงไปท่าน้ำของเราก็จะ เสร็จสิ้นในการเก็บ Energy ครับ ตีไปปล่อยไปครับ Surf ครับนี่ฮะ นี่ฮะ Surf นะฮะ Surf ท่านี้กลายทำให้ Lanturn ของผมเก่งขึ้นอีกเยอะเลยครับ นะฮะปกติก็เก่งอยู่แล้วนะตอนแรกอะ่ะ พอได้ท่า Surf นี่โอ้ยเก่งขึ้นมาอีกนะครับพระคุณเอ้ย มาต่อคนสุดท้ายครับ นะฮะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะฮะช่วงนี้ไลค์น้อยเหลือเกินนะฮะ มา Battle Starting ครับคุณโทชิอันนี้สงสัยเจอแต่ญี่ปุ่นมั้งผมอะนะฮะ Luxray ครับเจอกับ Luxray นะฮะเราจะได้เปรียบตรงที่ นะฮะเขาเป็นโอ้มันก็ได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันนะครับนี่ฮะเขาปล่อยท่า Psychic Fang ไปก่อนครับ มาลุ้นว่าเขาจะหนีปะใช้เกราะหรือเปล่าครับ อูใช้เกราะครับ แล้วก็หนีไปแล้วครับหนีไปแล้วแล้วปล่อยตัวอะไรมา Minun ครับผมแล้วเราก็สิ้นชีพไปแล้วด้วย Minun ก็ต้องเจอกับ Minun สิครับมา Minun ผมหลอกล่อด้วยการปล่อยท่าอุ้ยเขาปล่อยมาก่อนเว้ย กันไว้ก่อนละครับ เพราะว่าตัวเราเหลือน้อยแล้ว Discharge ครับ เราไม่ Discharge เราจะปล่อย Grass Knot นี่ฮะปล่อย Grass Knot ไปเลย ไม่ใช้เกราะใช่ไหม มาลุ้นกัน ไม่ใช้เกราะจริงด้วยนะฮะทีนี้เราก็ต้องรักษา Minun ของเราแล้วตีไปตีไปเก็บ energy ไปเก็บ energy ไปครับ เราใช้เกราะครับ คือเราต้องรักษาตัวเราไว้แล้วล่ะครับตอนนี้เก็บ energy ได้แล้วแล้วเราเดี๋ยวตี Minun ให้หมดไปนะฮะเรามาดูตัวที่3เขาคืออะไรครับ อย่าบอกนะปล่อย Luxray ลงมา นี่อุ้ย Luxray ลงมาแล้วเป็นชาโด ครั้นครับโอ้ยไม่เป็นไรครับเอาเรียบร้อยสิครับผมปล่อย Discharge ไปเขาคงไม่กันนะฮะเพราะว่าเขาน่าจะเก็บ เกราะไว้ให้กับตัวที่3ของเขานะฮะ เรียบร้อยครับ มาดูตัวโอ้ยตอนนี้ตายแล้วครับผมเปลี่ยนเอานี่ฮะมาก่อนแล้วเขามีเกาะอยู่หนึ่งเกาะแล้วของเขาเป็นร่าง shiny ด้วยนะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับ ตีไปครับ มาลุ้นกันฮะ ท่าอะไรเอ่ย Thunderbolt เชิบ Thunderbolt เรามาลุ้นกันครับว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่านะฮะผมจะปล่อย Surf ไปติดๆเลยนะฮะ ผมว่าเขาไม่ใช้เกราะ หลอกไม่สำเร็จ <laughs> อุ้ยว่าแล้ว แล้วก็ตีไปครับตีไปครับตีไปอีกแล้วปล่อยเป็นท่า Thunderbolt มาดูว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่าครับผมว่าใช้ว่ะ หลอกเขาไม่สำเร็จ <laughs> เอาเรียบร้อยอะไรเนี่ยเกราะมีไม่ใช่ แล้วเขาปล่อยมาเป็น Thunderbolt นะฮะ Lanturn เราน่าจะไม่รอดแต่ว่า Minun เราน่าจะตีเข้าเลยครับ ปั๊บเขาให้ เรียบร้อยอุ้ยชนะแบบ ตายแล้ว นะฮะมีเกาะต้องใช้นะฮะอย่าหวงเกาะครับผมเรียบร้อยครับผมชนะไปนะฮะก็ชนะนะครับเราก็จะได้ของมากมายนะฮะนี่ฮะได้ Stardust ได้ของเต็ม นี่ฮะได้เป็น rare candy แล้วได้จับตัวด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ถ้าชอบมากๆกด Super Thanks บริจาคเงินเข้ามาด้วยสวัสดีครับ